เข้าแล้ว ใจเย็นใจเย็น
เปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับ มือสองยก ยันมานะครับ เครื่องนอก อันนี้เป็นโคมัสุ PC 30 รุ่น 7
โอ้โหบาด เลื่อยเลื่อย
กำลัง
เดี๋ยว
ยกเครื่องใส่ใหม่ครับ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวแป๊บ
นะครับอันนี้เครื่องเก่า
มันไม่เข้าเปลืองมัน
นะครับ เครื่องเก่าเป็นเครื่องโคมัสุเลยแต่เครื่องที่ยกใส่ใหม่นี่เป็นเครื่องของ ยันมาครับ โดยช่างสุวัฒน์นะครับวันนี้ขออนุญาตช่างสุวัฒน์ไลฟ์ ลง YouTube หน่อยอันนี้ นะครับขออนุญาตแล้วนะครับช่างสุวัฒน์
อ้าว
ยกเครื่องใหม่นะครับ เป็นเครื่องยันมานะครับ3 สูบ
ได้คราวนี้
ของญี่ปุ่นนะครับ
ดันดัน
ตัวนี้
อ้าวคราวนี้พอ
นะครับ
มันจะตรงแล้วนี่เดี๋ยวเอาแป๊บมางัดตรงนี้
เปลี่ยนเครื่องแมคโครครับ PC 30นะครับ
ปล่อยได้เลย ปล่อยได้เลย
ตัวนี้ โคมัสสุ PC 30 รุ่น 7
อยู่เดี๋ยวไกลแล้ว
ใหญ่ใหญ่
อันนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวติดตามดูโจโจ้เลยนะครับคันนี้เดี๋ยวลองดู
อะไร ได้